สวัสดีครับผมพอร์ตรายการ Sep Khao Kon Trade ขอนำเสนอข่าวที่น่าสนใจเชิญติดตามได้เลยครับ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ร้อนแรงที่สุดในวงการเทคโนโลยีปี สองพันยี่สิบห้า กันดีกว่าครับ นั่นก็คือการพุ่งทะยานของ Palantir โอ้โห ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่พูดถึงจริง ๆ ครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขนี้เลยครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สามร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือตัวเลขที่หุ้นของ Palantir พุ่งขึ้นมาแค่ในปีนี้ปีเดียวนะครับ แต่เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่นั้นครับ มันซับซ้อนและน่าติดตามกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วการเติบโตแบบก้าวกระโดดขนาดนี้เนี่ย มันก็ส่งผลให้มูลค่าตลาดของบริษัทพุ่งไปถึง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ โห ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้ คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ อะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่มันดูจะสุดยอดขนาดนี้ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าบริษัทที่จริง ๆ แล้วเชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยจู่ๆกลายมาเป็นหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดในตลาดได้ยังไงกัน เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แกะรอยหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คือเรื่องของ Palantir ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ มันเหมือนเหรียญที่มี สอง ด้านจริง ๆ ด้านหนึ่งเนี่ยโอ้โห เป็นเรื่องการเติบโตที่แบบน่าทึ่งมาก แต่อีกด้านหนึ่งก็มีเรื่องที่น่ากังวลซ่อนอยู่ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันให้ดีๆ เลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งบวกก่อนเลย หรือที่เขาเรียกกันว่าฝั่งกระทิงนะครับ มาดูกันว่าอะไรคือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนการเติบโตแบบมหาศาลของ Palantir หลักๆ เลยนะครับ ความสำเร็จของ Palantir เนี่ยมันมาจาก สอง เครื่องยนต์ตัวสำคัญเลย อย่างแรกเลยก็คือบรรดาสัญญาระยะยาวกับภาครัฐที่มูลค่าแบบมหาศาลจริง ๆ แล้วก็อย่างที่ สอง คือการที่บริษัทเนี่ยรุกตลาด เอ ไอ สำหรับภาคธุรกิจได้แบบเร็วมากๆ ลองดูดีลกับภาครัฐพวกนี้สิครับ ทั้งกองทัพสหรัฐกระทรวงกลาโหมของอังกฤษ คือ Palantir ไปเซ็นสัญญาระยะยาวมูลค่ามหาศาลกับหน่วยงานใหญ่ๆทั่วโลกเลยนะครับ มันก็เหมือนกับการสร้างฐานรายได้ที่แบบทั้งแข็งแกร่งและมั่นคงสุดๆ ให้กับบริษัทเลย ที่นี้พอมาดูฝั่งธุรกิจบ้าง การไปจับมือกับ Snowflake ที่เป็นบริษัท Data Cloud ยักษ์ใหญ่เนี่ย มันเหมือนกับการติดเทอร์โบให้ธุรกิจ เอ ไอ ของ Palantir เลยครับทำให้การขยายบริการไปหาลูกค้าองค์กรต่างๆ เนี่ย มันเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดจริง ๆ แล้วผลลัพธ์ที่ออกมานั่นแหละครับ ชัดเจนมาก Palantir ทำรายได้ทะลุ พัน ล้านดอลลาร์ได้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ แถมยังทำได้ภายในไตรมาสเดียวด้วย ทีนี้คำถามก็คือ ไอ้รายได้มหาศาลขนาดนี้มันมาจากไหนกันล่ะ โอ้โห และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ ลองดูตรงรายได้จากภาคธุรกิจสิครับ โตขึ้น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน คือมันเป็นตัวเลขที่สูงมากๆ แล้วมันก็บอกเราชัดๆ เลยว่ากลยุทธ์ที่ไปบุกตลาด เอ ไอ ของเขาน่ะ มัน work จริง ๆ ครับ แต่ถึงแม้ว่าผลงานจะดูดีเลิศขนาดนี้นะครับ มันก็ยังมีคำถามใหญ่ ๆ ข้อหนึ่งที่คาใจทุกคนในตลาดอยู่ คำถามนั้นก็คือ ไอ้ราคาหุ้นของ Palantir ตอนนี้เนี่ย มันสูงเกินไปหรือเปล่า เอาละครับ ทีนี้เรามาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้างดีกว่า มาดูมุมมองของฝั่งที่กังวล หรือที่เขาเรียกว่าฝั่งหมีนะครับ ว่ามันมีอะไรที่น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับ Palantir กันแน่ ถึงขนาดที่ว่านักวิเคราะห์เองก็ยังเสียงแตกกันอยู่เลย ประเด็นหลักๆ ที่ทุกคนกังวลเลยนะครับ คือเรื่องมูลค่าของมันนี่แหละครับ คือตัวคูณมูลค่าของ Palantir เนี่ยมันสูงกว่าบริษัทซอฟต์แวร์อื่นๆ ในตลาดแบบ โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ สูงกว่าแบบมหาศาลจริง ๆ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือ เหมือนเรากำลังจ่ายเงินซื้อเครื่องบินเจ็ตแต่ได้มาเป็นรถสปอร์ต อะไรทำนองนั้นเลยครับ และความเห็นที่มันแตกต่างกันสุดขั้วเนี่ย มันก็สะท้อนออกมาในราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์แบบชัดๆ เลยครับ จะเห็นเลยว่าราคาเป้าหมายเฉลี่ยเนี่ยนะ มันต่ำกว่าราคาจริงในตลาดตอนนี้ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นสัญญาณเตือนที่น่าสนใจทีเดียว คือฝั่งหนึ่งที่มองบวกสุดๆ อย่างนักวิเคราะห์จาก Piper Sandler เนี่ยเขาก็ปรับราคาเป้าหมายขึ้นไปถึง สองร้อยหนึ่ง ดอลลาร์เลยนะ เขาให้เหตุผลว่าเขาเชื่อมั่นในสัญญาใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคต แต่พอตัดภาพมาอีกฝั่งหนึ่งนักลงทุนสาย short ชื่อดังอย่าง Citron Research เนี่ยกลับมองว่ามูลค่าของ Palantir มันสูงเกินปัจจัยพื้นฐานไปไกลมาก และเขาก็เปรียบเทียบเลยนะครับว่า สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ต่างอะไรกับช่วงฟองสบู่ ดอทคอม เลย ทั้งหมดนี้มันเลยทำให้เกิดมุมมองร่วมกันในตลาดขึ้นมาครับว่า ถึง Palantir จะเก่งจริงทำผลงานได้สุดยอด แต่ด้วยราคาหุ้นที่สูงปรี๊ดขนาดนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับการเดินอยู่บนเส้นด้ายเส้นบางๆเลยครับ คือมันแทบจะไม่มีที่ว่างให้พลาดได้เลยแม้แต่นิดเดียว และนี่แหละครับ คือทั้งหมดที่นำเรามาสู่คำถามใหญ่คำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องราว Palantir ทั้งหมดเลย นั่นก็คือ สุดท้ายแล้วจะรุ่งหรือจะร่วงกันแน่ มันคือสงครามความคิดครั้งใหญ่ใน Wall Street เลยครับ ระหว่างฝั่งกระทิงที่เดิมพันกับการเติบโตแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน กับฝั่งหมีที่มองว่ามูลค่าตอนนี้มันสูงเกินจริง แล้วก็อาจจะไม่ยั่งยืน สุดท้ายมันก็เหลือแค่คำถามเดียวที่ทุกคนในตลาด ไม่ว่าจะเป็นกระทิงหรือหมีกำลังพยายามหาคำตอบกันอยู่ นั่นก็คือการเติบโตที่ร้อนแรงสุดๆของ Palantir เนี่ย มันจะดีพอที่จะพิสูจน์ได้ไหม ว่ามูลค่าที่สูงเป็นประวัติการณ์ขนาดนี้ มันสมเหตุสมผลแล้วจริง ๆ